สวัสดีค่ะกลับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Jackson wang กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นคิวของงานเนสกาแฟนะ ก็มาช้าแต่มานะทุกคน ก็ค่อยๆเก็บไปนะคะ ช่วงนี้ไม่รีบนะ วันนี้นะ Jackson wang มาด้วยชุดสูทของหลุยส์วิตตอนนะคะหลุยส์วิตตอนแบบตะโกนมากนะคะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ LV อยู่ด้วยนะ ก็ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าใส่แบรนด์ของอะไรนะ ไม่พอนะคะ เห็นที่คอไหมคะ ก็ปักคำว่าวิตทอนไว้เลยนะ ก็คือลุยมาแบบตะโกนมากนะคะ วันนี้แล้วก็คือลุค Jackson wang ในวันนี้คือหล่อมากทุกคนหล่อแบบวัวตายควายล้มหล่อจนแบบเป็นลุคที่แอดแพ้ที่สุดเท่าที่ Jackson wang มีมานะ ก็จำงานที่มาเก๊าได้ไหมคะ Day 2 อะที่ Jackson wang ใส่บ้านก็คือว่าทับจิตทับใจเรานะทุกคน แต่เจองานเนสกาแฟเข้าไปคือแบบ เธอถ้าฉันอยู่ตรงนั้นฉันตายได้เลยนะกับลุคนั้นน่ะ ก็คือถ้าแอดอยู่ตรงนั้นนะคะ Rescue นี่ได้หามแอดออกไปแน่นอนนะคงจะอยู่ไม่จบงานนะคะ หล่อมากจริงๆค่ะทุกคนแพ้ไม่ไหวคือลงไม่ไหวนะคะ ก็เซ็ตผมมาก็ดูดีใส่แว่นก็โคตรหล่อเลยนะ ก็ในงานนะคะก็มีการเชิญสื่อมวลชนไปด้วยนะ แต่ว่า งานในวันนี้นะคะเหมือนจะเป็นการแบบดินเนอร์เบาๆใช่ไหม แล้วก็จะมีการดื่มกาแฟที่ Jackson wang เป็นคนชงนะ ในงานก็จะมีการโปรโมทในเรื่องของการชงกาแฟด้วยว่ากาแฟเขามีหลายรสนะคะ สามารถชงกับอะไรได้บ้าง ก็ชวนผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ได้ชงกาแฟไปพร้อมๆกันนะ ใช่ไหมคะ แอดเข้าใจถูกไหม ไม่แน่ใจว่าเขามีให้ชงทุกคนไหม แต่ว่ามีกิจกรรมร่วมกันแบบนี้แน่นอนนะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Lucky Fan นะคะ ที่ได้ชงกาแฟให้ Jackson wang ดื่มนะ ก็คือน่ารักมากนะคะ ก็มันจะมีตอนที่มอบกาแฟใช่ไหมคะ รับทุกแก้วนะคะ ดูดทุกแก้วเลยนะ ก็เป็นกาแฟเย็นนะคะทุกคน ก็คือใจดีน่ารักไม่ใช่แค่รับแล้วก็ฝากคนอื่นไปเก็บนะ แต่รับแล้วก็กินด้วยนะ ก็คือน่ารักมากนะคะทุกคนอ๋อแล้วก็นอกจากนี้นะคะจำโฆษณาตัวที่มีน้องหมาร่วมแสดงกันได้ไหมคะ ก็คือวันนี้นะคะ จุ๊เหม่งก็มาด้วยนะ ก็อยากจะแปลงร่างเป็นหมาแล้วหนึ่งนะคะ พี่แจ็คก็ไปเล่นกับจุ๊เหม่งนะ แล้วก็ยังจุ๊บจุ๊เหม่งด้วยอะทุกคน น่ารักมาก ก็น่ารักทั้งคนทั้งน้องหมาเลยนะ แล้วก็ที่จะบอกนะคะว่าจะอวยงานนี้แบบอวยตาแตกก็คือขออวยเจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วก็ผู้จัดงานนะคะที่คำนึงถึงทุกส่วนจริงๆ ก็คือแฟนคลับที่อยู่ตรงนั้นนะคะ เขาบอกว่ามีแจกให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นร่ม เป็นน้ำเป็นทิชชู่นะคะ ก็มีแจกให้แฟนคลับ แล้วแถมยังไม่พอนะคะ ที่นั่งของแฟนคลับไม่ได้ถูกกั้นจนไกลเป็นกิโลเหมือนกับบางงานนะกิโลก็เวอร์ไปนะ ก็คือไม่กี่ร้อยเมตร แต่อันนี้คือห่างจากศิลปินไม่กี่เมตรทุกคน แล้วก็ในงานวันนี้นะคะด้วยความที่เมืองไทยอากาศมันร้อนนะทุกคน เขาก็จัดเต็นท์แอร์ให้ Jackson wang กับผู้ร่วมงานนะคะ นอกจากการฟ้าฝนแล้วเนี่ยก็ยังแบบแอร์เย็นฉ่ำนะคะ เขาบอกว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยได้รับแอร์กันไปนะคะ เย็นฉ่ำกันไปเลยทีเดียวนะ แล้วไม่พอนะคะ เต็นท์แอร์ก็เป็นเต็นท์ใสนะ ก็สามารถมองเห็น Jackson wang ได้เวลาที่เดินมาใกล้ๆนะคะ ก็คือเป็นการจัดงานที่ดีงามมากนะ นอกจากจะจัดที่นั่งแฟนคลับให้อยู่ระหว่างทางเดินที่ Jackson wang เดินเข้างานแล้วเนี่ย เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นอย่างชัดๆ นอกจากนั้นนะคะ พอ Jackson wang เข้างานไปแล้วทางเนสกาแฟเนี่ยก็มีจอ LED ให้กับแฟนคลับที่อยู่ข้างนอกได้เห็นเหตุการณ์ เห็นกิจกรรมที่จัดขึ้นอยู่ข้างในด้วย เนี่ยทุกคนไม่ให้ทำคลิปแยกแบบอวยตาแตกได้ยังไงก่อน ก็คือถ้าขึ้นชื่อว่าเนสกาแฟก็คือ take care แฟนคลับแบบคุณภาพสูงมากนะ ก็คือใดๆแบรนด์อื่นก็ควรจะศึกษาไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ว่าการ take care แฟนคลับที่ดีมันเป็นยังไงนะ ก็แค่ดีก็คือดีก็อวยตาแตกนะคะทุกคน ถ้าทำไม่ดีก็โดนสาปก็เป็นเรื่องปกตินะ แล้วนอกจากจะอวยการจัดงานอวยการ take care แฟนคลับ แล้วก็ขออวยช่างภาพนะคะ ภาพที่ปล่อยออกมาแต่ละเซตแต่ละสำนักข่าวนะคะ คือดีงามมากแม่ แล้วที่ชอบที่สุดก็คือช่างภาพของเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ถ่ายแจ็คสันออกมาได้ดูโคตรแพงแบบดูหล่อดูดีดูสง่างามมันคือดูแบบ ดูดีแบบไม่รู้จะหาคำไหนมาอวยนะคะ ดูเป็นท่านประธานหวังแห่งอาณาจักรหวังเจียเลยนะ ก็คือทุกวันนี้นะคะ นั่งดูรูปแต่ละเซตเนี่ยบอกได้เลยว่านั่งดูไปยิ้มไปเขินไปนะ ก็คือแพ้จริงๆแพ้ไม่ไหวกับลุคนี้ของ Jackson wang นะคะ อ๋อแล้วก็ไม่พอนะคะ เกือบลืมช็อตนี้ไปเลยนะ นั่นก็คือ ในวันที่2ค่ะทุกคน หลังจากงานวัน plus นะคะ Jackson wang นะ ก็ได้มาเซอร์ไพรส์แฟนคลับที่หน้างานเนสกาแฟด้วยนะคะทุกคน ก็คือเนสกาแฟคือดีมากแม่มีเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับด้วยนะ ก็มาในลุคของ All Black เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นสูทลำลองนิดนึงนะ แต่ใดๆก็ยังคือดูดีอยู่ค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็ล่วงเลยมานานแล้วนะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
หมดแก้ว